ซุปตาที่ดังที่สุด ในภาคอีสานเวลานี้แล้วก็ซุปตาที่มืออ่อนที่สุด ไหว้ทุกอย่างไหว้ เวทีไหว้พระไหว้ หน้ารถเจ้าที่เจ้าทางก่อนขึ้นเวทีทุกเวที แล้วก็ ขึ้นเวทีไปแล้วยังไหว้ เอฟ ซี นะ โอ้โหชั่วโมงนี้ซุปตาแบบนี้เป็นซุปตาที่ทุบสถิติหรือ ยังไม่มีซุปตาคนไหนทำได้ขนาดนี้ มีน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่เป็นซุปตาที่สามารถทำได้แบบนี้ใครเห็นด้วยเม้นมาเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าน้องทำไม เอ่อเป็นที่รักของทุกคนน้องทำไมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลรักษาปกป้อง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย สิ่งที่มองไม่เห็นละกัน คอย เอ่อส่งเสริมให้น้องเอ่อ เจริญรุ่งเรืองใน ในการเป็นหมอรำนะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน อย่างแรกเลยที่ที่เจอคือตอนมาเข้าวงครั้งแรกนะน้องมา หาบอสโจก็เอาพวงมาลัยมาไหว้มากราบนะครั้งแรกนะเข้าวงนะ คนอื่นๆที่เข้าวงมาไม่มี ยังไม่มีเลยเนี่ยแม้กระทั่งอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แก๊งปลาลูกคอกอ่ะยังไม่เคยทำแบบน้องอุ๋งอิ๋งนะน้องอิ๋งเข้ามาครั้งแรกนะเอาพวงมาลัยกราบบอสโจเลยนะ มาไหว้บอสโจนะ ที่มาเข้าวงครั้งแรกมาที่โดมอ่ะ นะ นี่คือ เมื่อน้องอ่อนน้อมเมื่อน้องเคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ เคารพสถานที่เคารพอะไรก็แล้วแต่นะ น้องก็มีคนรักคนแพงคนส่งเสริมนี่คือที่เจอช็อตแรกนะช็อตต่อมาคือเมื่อ มาเข้าวงวันแรกก่อนขึ้นเวทีก็สร้างประเพณีใหม่ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็คือ ก่อนขึ้น เวทีจะต้องไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้าที่หน้ารถตู้ ไหว้พระเจ้าไหว้เจ้าที่หน้ารถตู้แล้วก็ไปไหว้ เจ้าที่ก่อนขึ้นเวที เออนะ ขณะที่ไหว้พระ ไหว้เจ้าที่หน้ารถเอ้ยไหว้พระไหว้เจ้าที่หน้ารถตู้แล้วก็ กอดหอม เอากำลังใจจาก คนในวง คือ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ที่อยู่ในวง นี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็ยังไม่มีซุปตาคนไหนทำแบบนี้มาก่อน เริ่มตั้งแต่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะ ไม่มีใครทำประเพณีนี้ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อน นอกจากน้องอุ๋งอิ๋งนะ ต่อ ต่อมาคือที่เห็นก็คือขณะที่ พ่อยุทธนำไหว้เจ้าที่เจ้าทางน้องจะ ไหว้ที่พื้นที่บันไดแล้วก็มาไหว้ที่มือจับบันได ไหว้สองครั้งนะครับแล้วเวลาขึ้นเวทีไปแล้วอยู่บนเวทีก่อนที่จะออกร้องเพลงก็ไหว้อีก โอ้โหคิดดูเอา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังงานอย่างหนึ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของแต่ละคนที่สัมผัสได้ น้อง ทำได้ นะน้องทำได้น้องทำสิ่งเหล่านี้ได้ น้องมี สิ่งเหล่านี้แล้วไม่ต้องมีใครบอกใครสอน นะน้องทำด้วยความรู้สึกของน้องเอง น้องอิงทำด้วยความรู้สึกน้องเองแล้วก็ทำด้วยความ เชื่อของน้องที่มีอยู่ในตัว แล้วก็ทำมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ายันณปัจจุบันนี้ ไหว้ เอฟ ซี ทุกคน ที่เจอมาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปกับน้องน้องยังไหว้เลยนะ เห็นไหม สุดยอดใคร ให้ทิป ยี่สิบบาทสิบบาทให้ทิปอะไรแล้วก็แล้วแต่น้องไหว้ทุกครั้ง ไหว้ทุกครั้งนะครับ นี่คือ สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีซุปตาระดับประเทศ อย่างน้องเนี่ยโอ้โหแล้วปฏิบัติตัวเงี้ยสุดยอดสุดยอดแล้ว นะไม่เคยมีไม่เคยปรากฏก็บอกว่านี่เป็นเป็นการสร้าง ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะวงอื่นไม่รู้ต้องบอกงี้ <laughs> รู้แต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนแรกที่เปิดศักราชแบบนี้แล้วทำแบบนี้ ทำมาต่อเนื่องสี่เดือนกว่าแล้ว ยังไม่มีวันใดที่ไม่ทำยกเว้นวันที่ไม่แสดงนะถ้าวันแสดงทำหมด เจอ เอฟ ซี ถ่ายรูปที่ไหน ไหว้ตลอด นะไหว้ตลอดแล้วก็ แสดงความอ่อนน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างๆแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่สัมผัสไม่ได้น้องไหว้หมด ในวงก็ไม่มีนะสังเกตแล้วไม่มีใครไหว้บันไดไม่มีใครไหว้ เวเวทีมือจับก่อนออกไม่มีใคร ไหว้แบบนี้ มีแต่ขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยค่อยไหว้ข้างบนนิดหน่อย แต่น้องอิงนี่โหดูดิ ก่อนขึ้นเวทีนะไหว้ไม่ต่ำกว่าห้าที่ นะ ไม่นับรวมกับ พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าน้าน้าอาอาพี่พี่ที่อยู่เป็นอ่ายูทูบเบอร์อยู่รอบๆตัวนะไหนจะ ไฮไฟกันไหนจะไหว้ไหนจะกอดไหนจะหอม ยังไม่เคยมีไม่เคยปรากฏเนี่ยแล้วก็ข่าววงการหมอรำที่ มีมาก็ยังไม่เคยเห็นนะใครถ้าใครเห็นก็เม้นมาจะลุงจะได้รู้จะได้เอาไปพูดว่าเออมีที่อื่นด้วยนะไม่ใช่มีเฉพาะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเดียว นี่แหละเป็นสิ่งที่ซุปตา อื่นๆไม่มีน้องอ่ะสร้างประวัติศาสตร์เลย สร้าง สถิติใหม่สร้าง บทเขาเรียกความ ความแปลกใหม่แต่มันสิ่งที่ดีอ่ะ ไหว้อ่ะ น้องไหว้แบบจริงใจไหว้แบบ นับถือไหว้แบบ นอบน้อม ไม่ใช่ไหว้แบบขอไปทีไหว้ทิมทิมอ่ะนะทิมแบบขอไปทีเหมือนกับอะไรนะชอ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 เวลาเรียกตั้งนะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเข้าตัว <laughs> เอ้ยชอชอเวลาเลือกตั้งแล้วไหว้เป็นมือเป็นฝักถั่วเลย <laughs> ขอโทษไม่ได้ไม่ได้โน่นนี่นั่นนะ เอ้ยตัดออกตัดออกไม่เอานะไหว้หมดเลยอันนี้ครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่น้องนี่ไหว้ด้วยหัวใจไหว้ด้วยความศรัทธาไหว้ด้วยความรักจริงๆเลยทำให้น้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยสนับสนุนคอยดัน พ่อแม่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาที่เห็นก็รักน้องไปด้วยแล้วก็ อยากให้น้องดังเพราะน้องเป็นคนนิสัยมารยาทอะไรดีอะไรเงี้ยมิหน้าเราเวลาขึ้นเวทีถึงได้เป็นอีกคนนึง เหมือนนางพญาที่ยิ่งใหญ่นะพญาหงส์ใหญ่มาก นะเวลาลงเวทีก็เป็นเด็กน้อย <laughs> ทำอะไรสนุกสนานตามภาษาเด็กไป นะแต่ขอโทษทีเด็กน้อยแต่เวลาจะพูดเอาเรื่องเอาราวนี่ พูดทีนี่กินใจแบบจี๊ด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 เลยพ่อโจเจอมาแล้วที่พูดว่าจะอยู่กับวงหมอรำเพชรบ้านแพงตลอดไป ถึงแม้มันวงมันจะเป็นอย่างไรก็จะไม่ทิ้งวงเนี่ยเนี่ยนี่พูดแบบ เวลาพูดโอกาสงานสุดยอดเลยแล้วก็พูดที่บ้านน้องมานะอีกทีหนึ่งก็คือ ให้น้องมานะมีความตั้งใจเข้ามาอยู่ในวงแล้วนะอดทนอะไรมีอะไรปรึกษา พี่อุ๋งอิ๋งนะเพราะวัดโจยังชมไอ้พวกนี้เลยนี่ก็คือเวลาเอาจริงเอาจังน้องสุดยอดมากนะ นี่แหละคือประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการหมอลำที่ไม่เคยมี ลุงก็เลยมาเล่าแบบมีความสุขนะ <laughs> นี่เขาเรียก ซุปตาที่มืออ่อนที่สุดในประเทศพูดอย่างนี้เนาะไม่น่าเกลียดมืออ่อนมาก ไหว้ทุกอย่างไหว้แบบหัวใจไหว้ด้วยหัวใจนะ เอา ฝากช่องน้อยๆของลุงไว้ด้วยชื่อช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยแล้วก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ ที่กาญจนบุรีนะอยู่ ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีใครมาก็แวะเวียนมาคุยกับลุงอ้วนนะ คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว <laughs>